สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสพฐคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปี สองหกหก เครดิตโจทย์จากคุณก้าววรวี ในกลุ่มคณิตศาสตร์มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อที่ สามสิบ กันนะครับ ข้อที่ สามสิบ ครับ From the figure below, A C is the diameter, B T A T are tangent to circle O at point B ก็คือเอ่อ B T กับ A T ครับ รูปรูปรูปวงกลมนี้เนาะ A C คือเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ก็คือ diameter เนาะ ดังนั้นก็จะผ่านจุด O ด้วยนะครับ หรือก็คือจุดศูนย์กลางวงกลมนั่นเองนะครับ โดยโจทย์บอกว่าเป็นวงกลมที่เป็นวงกลม O นะครับ โอเค ก็คือนี้ โดยที่เออสัมผัสกันที่เออ B T A T เนี่ย A จุด T เนี่ยสัมผัสกับวงกลมนี้ที่จุด A และจุด B นะครับ โอเคครับ If B T A equal to เอ่อ seventy-two degree, find C D B in degrees ก็คือต้องการหามุมของมุม C D B ครับ ก็คือมุมนี้ C D แล้วก็ B นะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่ครับ โดยที่มุม B T A เนี่ยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศานั่นเองครับ โอเคครับ ใครอยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ โอเคครับ โกของเราคือต้องการหามุมของ C D B ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ โดยที่โจทย์ให้มาแล้วว่าเออมุมมุมนี้ครับมีค่าเป็น เจ็ดสิบสอง องศานะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ โกของเราก็คือต้องการหามุม C D B ครับ ซึ่ง C D B เนี่ยเราพิจารณาส่วนโค้งนี้นะครับ ว่ามุม C D B รองรับส่วนโค้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติวาดรูปที่รองรับส่วนโค้งในวงกลมนี้ของมุมของด้านไอของส่วนโค้ง C B เหมือนกันก็คือจะเป็นมุมนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันเนาะ ดังนั้นสมมติว่าให้ตรงนี้มุมนี้เป็นมุม x นะครับที่เราต้องการ ดังนั้นถ้าเราลาก เอ บี ตรงนี้เพิ่มเนี่ยครับรองรับส่วนโค้งเช่นกัน รองรับส่วนโค้งเช่นกัน ก็จะมีเอ่อขนาดมุมเป็น x ด้วยเช่นกันนะครับ รูปประมาณนี้นะครับ ดังนั้นมุมนี้ก็จะมีค่าขนาดเป็น x เช่นกันครับ ทีนี้เราจะหาค่าของมุม x ได้ยังไงครับ ก็คือด้วยความที่โจทย์บอกว่าเอ่อ B กับ A นะครับ เป็นเส้นที่สัมผัส ดังนั้นเราจะได้ว่าด้านนี้กับด้านนี้มีความยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ ดังนั้นรูปนี้ก็จะมีเอ่อจะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ ดังนั้นมุมนี้กับมุมนี้ก็จะเท่ากันด้วยนั่นเองครับอ่ะผมวาดเลยนะครับ อันนี้เท่ากัน แล้วก็มุมนี้จะเท่ากันด้วยนะครับ ด้วยความที่เท่ากันดังนั้นมุมตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ เป็นด้วยความที่รูปสามเหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยมีขนาดผลรวมมุมคือหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ มุมตรงนี้เอาไปแล้วเจ็ดสิบสององศานะครับดังนั้นจะเหลือมุมที่เหลือเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบครับลบกับเจ็ดสิบสองครับ แล้วหารด้วยสองนั่นเองครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบสองมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดครับ หารด้วยสองมีค่าเท่ากับห้าสิบสี่ครับ อ่ะ ก็จากการที่หนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบสองเนาะก็คือมุมที่เหลือจะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดนะครับแบ่งครึ่งให้มุมนี้ห้าสิบสี่มุมนี้ห้าสิบสี่นะครับ คราวนี้ การที่รู้ว่า A เนี่ยคือเส้นสัมผัส นะครับจากจุด T มาสัมผัสวงกลมที่จุด A ครับ และจุด O เนี่ยเป็น เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับหรือ diameter นะครับการลาก O มาที่เส้นสัมผัสตรงนี้แสดงว่ามุมนี้ก็จะมีค่าเป็นเก้าสิบองศานั่นเองครับ จึงเติมได้ว่าตรงนี้เป็นเก้าสิบองศาครับ เพราะฉะนั้นมุม x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบองศาก็คือมุมทั้งหมด คือมุมนี้ครับ C A และ T นะครับคือเก้าสิบองศา แล้วก็ลบออกจากมุมที่เหลือก็คือมุมนี้ครับตรงนี้คือเก้าสิบเนาะมุมนี้ลบออกไปห้าสิบสี่ครับก็จะกลายเป็นเก้าสิบลบห้าสิบสี่มีค่าเท่ากับสามสิบหกองศานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมุม x หรือมุม ซี ดี บี เนี่ยก็จะมีค่าเป็นสามสิบหกองศานั่นเองครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ